สวัสดีท no ok ่านผู้ชมเนาะมาพบกับบอมนำหนำเส้นเกาเส้นเขยอพี่น้องเลยหลังจากคลิปอีพีที่แล้วจะพากันกินข้าวพี่น้องเลยแต่ว่าพี่น้องโซฟอร์ลดพันโบหยอมพี่น้องเรียบโบแล้วเฮีบโบลันพันกินโบได้พันว่าบุกต่อพี่น้องเลยโ้ดูมันอหลีพี่น้องไปตอนนี้พูนฮอดพูแล้วพี่น้องเลยใกล้จะสอดอันอ่าเฮือข้าวซียแล้วพี่น้องเลยไปเุยเป็นกย่ังใจเลยจะพาไปเบิ้งเด้อพี่น้องเลย นี่โอ้เป็นที่เป็นทางแล้วแค่นี้เป็นบกยินเนาะแค่นั้เนาะข้าวโอ้แน่นดีพี่น้องเลยระยะทางความกว้างตอนนี้ก็ประมาณสี่สี่สามเมตรไปห้าสี่เมตรพี่น้องเลยเนาะโอ้เส้นทางมาเตะเดินหมดเลยโอ้โคมาพี่พี่น้องเลย ักคักคักพี่น้องแน่กะจะซอดเืินซาลี่แล้วบุปรปอยูงนั้นเพิ่งเนาะทำผสมเนาะเน่ยเห็นเราเด้ีน้องเห็นแล้วพี่น้อพี่น้องเลยอ่าซอดกันแล้วเดี๋ยวบอมนำจะพาไปเพิ่งทางนั้นเด้อพี่น้องเด้อไปไปอยู่ทางนั้นเพิงกันพี่น้องเลยไปบ่ต้องระแยด ไปไปอยู่ตรงนี้ก่อนไอ้ไอ้ไปอยู after, <Yeah, like man, ่ทางน้าพี่น้องเลยอุ้ยอาทุกสอดแล้วสอดเรียบร้อยโอเคโถอนี่พี่น้องเลยในที่สุดหอกมาหอดจนนี้จนได้พี่น้องเลย นาะโอ้สบายเลยยงนี่ฮอดแล้วมากคอนพี่น้องเอ้ยพากันล้มกันเนาะล้มกันขึ้นว่าชิมลงมานี่นี่แหละตาเป่าเขาเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นดังว่าพี่น้องเอ้ยลงบ่ได้สั่นๆกันเลยพากันโค้งฮอดพุ่นแล้วก็เข้ามานี่พี่น้องเอ้ยโอ้พักสลีปตาบงแล้วก็นพ่อเนาะนี่ปตาบงแล้วเนาะ โอ้งามเลยะนะงามเลยพี่นองเลยอืมหมอดแล้วแจ๊กเขจะจุกบางนั้นบนพุงเงินบนบนึงจุกหั้นและมาใส่น,สนี้โอ้เนาะเบียร์ผักเขาเฮ็ดใช่ได้หวังสช่ได้ไก็จะเป็นแล้วเนาะ เอาบอ, u, อ,นนาอ,อาลยูก่อนเนาะใช่ได้พี่น้องเอ้เ้าก็อีพ่อบบโลกอันบนลกกินเหรออืม,อมพี่น้องเอ,อดี๋ยวพ่อป้องงมนี่แต่ก็จะเป็นเราพี่น้องเนาะจำเป็นเมื่อโอกาสมาหอดมาถึงแล้วพี่น้องเขาก็ต้องได้พัฒนาไปตามนั้นพี่น้องเอ้ แล้วหอนแล้วหอดแล้วพี่น้องเลยเห็นเบียเก้นาดบูกินเข้าบันนี้สุดยอดเลย Ô vía công an ô. Ô sờ này phải nó bò kín lau bò súp giả bò linh sao đấy. À, phò mì phụ nàn phân bóc nè. อฮอตต์ันนี้แหละฮอตตอ,อตันนี้่เราเรามากดกล้าบังก์ลูมากดกล้าบังก,ก,ก์กันไอ่คุณเส้นทางมาแล้วเส้นทางแห่งฟัน บนพุ่งเฮือนก็น่าจะจุกนี้จุกบนนี้นี้แล้วก็จะจุกบนนี้นี้พี่น้องฟังนั้นฮั้นนะบอนู้นไปลุกบอลต้นบ่มาเถอะติบ่มาเถอะไปจ้างยาเตโทรศัพท์พี่น้องบอนู้นนะ អ៊ឹមក្ដៅអន់អន់เนาะបន្តักណ៎เนาะ อ่าโอลมกันก้อนบอลยาไอ้ลองไอ้ลองสังเกตุไอ้เจ้าหน่อยถ้าอันนน้องเลียงให้จกอันบอลพุ่งขึ้นอยู่นี้อ่าบอลนี้ถือว่าหอยหอยนับไปทุกกระไดเนาะพอเซ็นทามันนี้เลยเนาะจกไปจกไปพุ่งเนาะแล้วอันนี้นี่น่าจะได้ท่มเลยโมไปหน้าดอกท่มเลยนี่เนาะ เออเออ้ลยเลยล่ะกันเนื่งบนฮัทล้วกันนี่นะนอกจาอยากให้อายควักกันขวักขี้ดินเบื้องนั้นซะแล้วพอบันนี้มันจะเพียงในเนึ่งเฮ็ดบอลปุ๊กเงันส่องบอลนะวันนี้แล้วก็บวันนี้ฮะนะแล้วอันนี้คันว่าจำเป็นต้องได้ทุ่มไ่ออันนี้ทุ่มเลยเนาะอ่าทุ่มอือโอเมืองในโบราเจ้าอัยเมืองโบราเจอดอกเพราะมันห้วยน้อย เออนอกเขตระบายน้ําออกทางฮักเอาเอ้ยทมซื่อๆเลยทมซื่อๆแล้วก็เขตนี้ก็น่าจะปลูกได้กันเนาะเขตนี้เนาะอ่าเอาแต่อ้ายอ้ว่าสดกอันนี้ก็ได้ทมมันเลยแหเออทมมันเลยมันเป็นพืชตัวลมลุกอยู่แล้วแหละอ่าเสียดายอันนั้นบ่ได้ปลูกซกยามันเอาไปปลูกอันไปเฮ็ดบนมเอาอ่ามีแต่จกไปแล้วกเฮียนจงได้ไอ้กยังน่ะเด้อ có nghĩa có con ăn để cho vậy à, à để cho không ăn cuồng này, này. nướng bon là cả song bon ở à, song bon này lại song bon này lại là... à, thì bà tầm khẩn thế sau đó kín con nó à kín khâu con à kín khâu con phải nói người thì bà oh. hả cho nó cả à. ờ đây đây thì bà nó đây ăn kín kín hết คิดๆอยู่แคบนำเลยนะย่องย่องบางเฮี้ยนเลยสบายดีเธอว่าจังซี่เราพี่น้องเอ้ยเนาะกับเธอว่าได้โอลมกันอืออยู่พี่น้องเอ้ยถึกอยู่สองสองสองห้าล้านพี่น้องเอ้ยไอฟุลข้อสามสิบอ่าบ่าวหนำกับข้อสองห้าน้อยเนาะสอห้าก็ได้เนาะเด้อเด้อเด้ต้องซื้อเลือกกันไอเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยอ่ะเย้มแย้มเจมไซนะฮักอันนี้ไซดีพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮาขั่นขนาด à, kiếp kép lời Hoa, chạy đến hôm rồi đi nè à, cái lời ừ. à. mẹ à. lại hết đơn cũng cuồng rồi Ừ. Ừ. À. Ừ. Oh Ừ. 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 ừ oh, đại, hết chót lốt. Ừ. ừ. Chót Ừ. มาจนลดจดลากเอียวรถเอียวล่างหนุ่มพน้องแม่แหละถือตองอ่าเจ้ากินข้าวกันอือพักพักกันในนออืออีพ่อบออีพ่อบอกเอาไปพุ่งนะพ่อลุไปพุ่งไหมเออโอ้เสียดายพี่น้องเอ็งงามโมงามแต่กะบวกเป็นอย่างเนาะเอาตัวที่จับมันคงในตัวหน้าดีกว่าอันนี้ก็คือว่าตัวที่หัวหน้าพี่น้องเลยเออลุกเอาแม่ลกเอาไปแกงใส่อัน ปลาแกงปลาแห้งยังแซ่บเลยอันน uh ี uh ้ประกัดหัวในหอหัวปุกงยนี่นะเฮ้เสร็จแล้วเสร็จเสร็จมาเดนาเรแล้วพอมันมันจะเป็นอเลยมันโครงการมหัศลเรามานั่นเราค่อยไปวันบนมาปุ๊กวันอเอาเนาะโอ้โห้เาอเยอ่าจังสันแหละ บอ๊อบนำก็จะจบคลิปกันสำนีกพี่น้องเอ้กินขา้าวกินน้ำกันก่อนแล้วก็ลุยต่อพี่น้องแล้วเบิ้งคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะจนจบจนรถเมื่อแล้วก็แปงทางเมื่อนำกันเนาะแล้วพี่น้องไงเนะาะอ่าคลิปนี้บอ๊อบุญนำจะขออภายทุกท่านไปเพียงสำนีกแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องไอ้ส๊อปคลิปนี้บอ๊อบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดี